ให้ครั้งที่สองแล้วอ๋อขอบคุณมาก หนูไม่ได้ยินให้แต่ว่าให้ครั้งที่สองแล้วสามสี่มาอีกก็ได้นะคะ พูดเล่นนะคะคุณพ่อแซวแซวนะคะ เลย ครั้งที่สามมาจริง ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้คุณพ่อหน่อยจ้าหนูหยอกเล่นนิดเดียวเอง อะไรนะคะ
หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว
น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะเฮียหมู โหคุณพ่อให้หกร้อยนะเงินเดือนผู้สูงอายุหมดเลย คุณพ่อน่ารักเกินนะคะ เนี่ยหนูมีอีกเพลงอะไรนะคะอะไรนะ ทาแป้งรอได้เลยได้เลยค่ะนี่หนูมีเพลงหนึ่งเมื่อกี้พ่อคุณพ่อพูดว่าเงินเดือนผู้สูงอายุให้หมดเลยก็เลยนึกถึงเพลงนี้นะคะเพลงที่มันร้องว่าที่หนูร้องใน ติ๊กต็อก มันชื่อเพลงอะไรย่าเพลงนั้น คิดไม่ออกหักค่าตัว เพลงนั้นน่ะ ระวังคนมีอายุปะ แม่บอกให้จำเอาไว้ระวังผู้ชายที่มีอายุ คำสอนยังก้องในหู คบใครให้ดูอายุเสียก่อนขอบคุณค่ะแต่ถ้าเป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยยกเงินเดือนผู้สูงอายุให้หมดเลยก็ไม่ต้องดูอายุแล้วล่ะค่ะ น่ารักเกินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องๆนี่นั่งขอบคุณค่ะมานั่งดูใครคะเนี่ย รู้จักรู้จักพี่ไหมคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปคุยด้วยก็ได้ค่ะ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยมาดูใครคะ
ต้นข้าวค่ะ
อ๋อรู้จักรู้จักต้นข้าวไหมคะต้นข้าวเป็นใครคะ
เออต้นข้าวค่ะ
พี่ต้นข้าวก็เป็นพี่ต้นข้าวไงจะถามทำไมนักหนา แล้วแล้วพี่ร้องไปกี่เพลงแล้วคะเนี่ย ใครจะไปนั่งนับอยู่พี่บ้างเนี่ย เป็นเป็นแดนเซอร์ป่ะคะ แล้วแล้วเต้นเก่งไหมคะ เต้นเต้นกับพี่ได้ไหม พี่ร้องเพลงเร็วเต้นเต้นได้ไหมคะกี่คนข้างหน้านี่ แค่นี้เดี๋ยวน้องขึ้นไปเต้นแจกทิปหน่อย นักเรียนฟังคุณครู ทั้งหมดยืนขึ้น ขึ้นยังไงอะลงมาแล้วขึ้นไม่ได้เหรอป่ะ อ๋อให้อยู่อยู่ข้างล่างให้น้องๆอยู่ข้างล่างแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเต้นอยู่ข้างล่าง โอเคไหมจ๊ะ พี่จะขึ้นยังไงก่อน ลงได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นตายเลยค่ะ ฟังคุณครูนะจ๊ะ ทั้งหมดแถวตรง กลับหลังหัน หันไหนอะหันข้างหน้าหรือหันข้างนี้คะทางนี้ทางนี้ ค่ะ หันหน้ามาทางนู้นเสียงปรบมือให้แดนเซอร์หนูหน่อยจ้า น่ารักทุกคนเลยนะคะ เต้นเต้นเลยนะคะ เต้นเลย